พฤติกรรมของกันจอมพลังเนี่ยมันทำให้ได้ใจทหารระดับ ทหารเกณฑ์ สารวัตรจ่าดาบเพราะว่าเขาทำด้วยความจริงใจ และเขาเห็นการเป็นอยู่คือของทหารชั้นผู้น้อยแต่ทหารชั้นผู้ใหญ่ๆเนี่ยผู้บริหารที่แท้จริงอ่ะคือการบริหารความขัดแย้งนั้นให้เป็นยุทธศาสตร์เดียวกัน การบริหารความแตกต่างนั้นให้เป็นยุทธศาสตร์เพื่อความสามัคคีการบริหารน้ำจิตน้ำใจของประชาชนไม่ว่าจะนำโดยใครนั้น ให้เป็นเรื่องที่สามารถเป็นพลังช่วยประเทศชาติในยุทธศาสตร์เดียวกันแต่ถ้าเกิดใครก็ตามแต่ที่มีความรู้สึกรังเกียจกันจอมพลังรังเกียจประชาชนในการที่จะไปช่วยชาติรังเกียจความข้างชาติของประชาชน แสดงว่าคุณเนี่ย ใช้ยุทธศาสตร์ที่ผิดละ CEO ที่ดีรัฐมนตรีที่ดีนายกที่ดีคุณจะต้องไม่อิจฉาประชาชนที่มีความดังและไปช่วยชาติคุณจะต้องสามารถแปลงศักยภาพของประชาชนที่มีความดังเซเลบริตี้ที่มีความดังอินฟลูเอนเซอร์ที่ดังนั้นให้เขามีพลังบวกช่วยชาติดังนั้นไม่ว่าจะเป็นกันจอมพลังไม่ว่าจะเป็นเจ๊เอ ไม่ว่าจะเป็นบุ๋มปนัดดาไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครเขาล้วนแล้วแต่เข้าใกล้ชิดประชาชน คำถามนะคะทำไม จึงมีคนหรือว่ามีใคร เบรก หรือห้ามกันจอมพลัง ไปช่วยทหาร อันนี้ก็ไม่ทราบนะ แต่ น่าจะเป็นเพราะว่า อันที่หนึ่งอันนี้เดานะดิฉันไม่ทราบเรื่องนี้ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าดูจากท่าทีกันจอมพลังแล้วก็ดูจากพฤติการต่างๆ มาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย อันที่หนึ่งมันทำให้ แม่ทัพภาคที่หนึ่งคนเก่าเนี่ย ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ขึ้นที่สูงไปแล้วเนี่ยเขาเสียรังวัด พอเปลี่ยนแม่ทัพภาคที่หนึ่งคนใหม่ดิฉันเข้าใจว่า แม่ทัพภาคที่หนึ่งคนใหม่ น่าจะต้องการจัดการทุกอย่างด้วยตัวของกองทัพเอง โดยที่ไม่ต้องการให้เกิดดราม่า และเกิดการเปรียบเทียบอันที่หนึ่งเนาะ อันที่สองก็คือ น่าจะเป็นเรื่องที่ว่า กันจอมพลังเนี่ย เขาทำภารกิจ แล้วมันไม่มีกฎหมายรองรับ เพราะว่า เวลาทำอะไรก็ตามแต่มันต้องขออนุญาตกองทัพขออนุญาตอัยการศึก แล้วหลายๆเรื่องที่ปฏิบัติเนี่ยบางเรื่องเนี่ยมันอยู่นอกเหนือจากขอบเขตของอัยการศึกอยู่นอกเหนือจากกฎหมายหรือใครจะไปรองรับได้อันที่สองเนาะส่วนอันที่สามก็คือ กันจอมพลังได้รับการโปรโมท นำความมั่นคง แล้วก็นำรัฐบาลไป มากกว่าที่เกินจะเป็นมันก็เลยทำให้ เกิดความลักลั่น อันที่สี่ก็คือ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการ support กองทัพเนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้นโยบายของสมชและกองทัพ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามแต่ที่มันล้ำหน้าไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ บั่นทอนความมั่นคงในขาเก้าอี้ของผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลชุดนี้ ทั้งหมด เป็นความคิดของดร.มัลลิกาและดิฉันเดานะคะ แต่อย่างไรก็ตามแต่ดิฉันน่ะเคยไปช่อง3แล้วก็ถามกันจอมพลังว่าเดี๋ยวเขาก็สงสัยกันหรอกว่าคุณเอาเงินมาจากไหนกันจอมพลังตอบว่า เงินมาจากการบริจาคของประชาชนมีประมาณเกือบ100 ล้าน80 90 100 ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเงินบริจาคประชาชนน่ะดังนั้นจะมีกี่ล้านก็ตามแต่80 90 หรือ100 ล้านก็เอาเงินที่ประชาชนบริจาคให้กับกันจอมพลังไปทำกิจกรรมเนี่ยทำให้มันหมดไปเลย สร้างรั้วก็สร้างให้มันหมดไปเลยสร้างให้หนาแน่น ดิฉันคิดว่าอย่าเปลี่ยนศรัทธาประชาชน ที่ไม่งั้นเนี่ยกันจอมพลังเนี่ยได้รับเงินบริจาคมา แล้วเก็บไว้อย่างเดียวอะแล้วถ้าเกิดไม่เอาไปใช้อะมันก็จะไม่เกิดประโยชน์ตามเจตนาของผู้บริจาคดังนั้นเนี่ยกันจอมพลังก็ทำถูกแล้วคือเอางบบริจาคที่ประชาชนศรัทธาเนี่ยมาดำเนินการสร้างรั้วเพราะประชาชนเจตนาจะให้สร้างรั้วก็จัดไปและให้เต็มธงรบและใช้เงินให้หมด ใช้เงินให้หมด จนกว่าจะหมดภารกิจนี้เพราะภารกิจ ที่เงินที่ กันจอมพลังได้รับเงินบริจาคมามันเพื่อภารกิจการสร้างรั้วเพื่อดินแดนไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทางฝ่ายกองทัพทางฝ่ายรัฐบาลจะกินแหนงแคลงใจกับกันจอมพลังก็ควรจะให้กันจอมพลังดีแคร์เงินบริจาคว่ามีเท่าไหร่แล้วเงินบริจาคเท่านั้นจัดไปในเรื่องอะไรซะให้จบเบ็ดเสร็จแบบนี้จะดีกว่าเป็นคุณประโยชน์และโปร่งใส เมื่อสร้างรั้วแล้วจะสร้างอีกกี่ชั้นกองทัพสร้างชั้นหนึ่งแล้วกันจอมพลังมาเสริมอีกชั้นไหนก็สั่งไปคุณก็สั่งเขาไปฉันคิดว่าอย่างนั้นฉันคิดว่าอย่างนั้น และฉันคิดว่ากันจอมพลังเนี่ยมันได้ทหารมันได้ใจทหารระดับล่างมันก็เลยทำให้ทหารระดับบนเนี่ยโดน รังเกียจจากลูกน้อง อันนี้ฉันก็เดา พฤติกรรมของกันจอมพลังเนี่ยมันทำให้ได้ใจทหารระดับ ทหารเกณฑ์สารวัตรจ่าดาบเพราะว่าเขาทำด้วยความจริงใจ และเขาเห็นการเป็นอยู่คือของทหารชั้นผู้น้อยแต่ทหารชั้นผู้ใหญ่ๆเนี่ย นะ แม้จะผ่านสมรภูมิอะไรมาก็ตามแต่ ใหญ่จนกระทั่งไปเป็นรัฐมนตรีแล้วอะไรก็ตามแต่ คุณมีระยะห่างกับทหารเกณฑ์มีระยะห่างกับสารวัตรจ่าดาบที่เขาไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตุยในพื้นที่ เมื่อมีระยะห่างคุณบริหารราชการบนห้องแอร์กับนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดระยะห่างพอเกิดความห่าง มันก็เกิดความเหินพอเกิดความเหินก็เกิดปัญหาว่าคุณโดนด่า แต่กันจอมพลังโดนชื่นชมคุณก็เลยเกิดการเปรียบเทียบ ดิฉันคิดว่าผู้บริหารที่แท้จริงอ่ะคือการบริหารความขัดแย้งนั้นให้เป็นยุทธศาสตร์เดียวกัน การบริหารความแตกต่างนั้นให้เป็นยุทธศาสตร์เพื่อความสามัคคี การบริหารน้ำจิตน้ำใจของประชาชนไม่ว่าจะนำโดยใครนั้น ให้เป็นเรื่องที่สามารถเป็นพลังช่วยประเทศชาติในยุทธศาสตร์เดียวกัน แต่ถ้าเกิดใครก็ตามแต่ที่มีความรู้สึกรังเกียจจานกันจอมพลังรังเกียจประชาชนในการที่จะไปช่วยชาติรังเกียจความข้างชาติของประชาชน แสดงว่าคุณเนี่ย ใช้ยุทธศาสตร์ที่ผิดละ คุณไม่ควรจะเป็นรัฐมนตรี คุณไม่ควรจะเป็นแม่ทัพนายกองอลองตองแต่ง เพราะคุณเนี่ยไม่มีความเป็น CEO ที่มีธรรมาภิบาล CEO ที่ดีรัฐมนตรีที่ดีนายกที่ดี คุณจะต้องไม่อิจฉาประชาชนที่มีความดังและไปช่วยชาติ คุณจะต้องสามารถแปลงศักยภาพของประชาชนที่มีความดังเซเลบริตี้ที่มีความดังอินฟลูเอนเซอร์ที่ดังนั้นให้เขามีพลังบวกช่วยชาติในธีมเดียวกัน ธีมเดียวกันคือภายใต้รัฐธรรมนูญดังนั้นไม่ว่าจะเป็นกันจอมพลังไม่ว่าจะเป็นเจ๊เอ ไม่ว่าจะเป็นบุ๋มปนัดดาไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครเขาล้วนแล้วแต่เข้าใกล้ชิดประชาชน เขาเป็นคนที่ประชาชนศรัทธา ดังนั้นเนี่ยประชาชนมีหลายแบบประชาชนมีหลาย ระดับการศึกษาและความรู้ แต่ขณะเดียวกันเมื่อเขามีประชาชนสนับสนุนคุณควรที่จะต่อจิ๊กซอว์ประชาชนหลากหลายนั้นเข้ารวมกันให้กลายเป็นพลัง เพื่อชาติพลังเพื่อรักษาชาติพลังเพื่อรักษาแผ่นดินยกเว้นเสียแต่ว่ารัฐบาลและรัฐมนตรีในครม.ชุดนี้ หรือว่าแม้กระทั่งรัฐมนตรีเก่าในรัฐครม.ชุดก่อนพวกคุณมีอเจนดาเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่พวกคุณซุกไว้ใต้พรมในดินแดนระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา ถ้าคุณมีปัญหาของคุณเองซุกไว้ใต้พรมแล้วคุณไม่อยากเปิดมันขึ้นมาแสดงว่าคุณก็กลัวที่ประชาชนมวลชนไม่ว่าจะเป็นวีระไม่ว่าจะเป็นปนัดดาไม่ว่าจะเป็นกันจอมพลังเจ๊เอหรือใครกลัวเขาจะไปเปิดกลัวเขาจะไปรับทราบกลัวเขาจะไปรับรู้กลัวเขาจะดึงมวลชนขึ้นมาเปิดโปงพวกคุณใช่หรือไม่นี่คือสิ่งที่ดร.มริกาแค่ให้ยุทธศาสตร์ ให้ความคิด ให้ข้อคิด ให้หลักคิด ถ้าคิดได้ก็คิดถ้าคิดไม่ได้ก็ช่างมึงค่ะ อนุญาตให้ดูดคลิปนี้ ไปลงใน TikTok ทุกๆ TikTok ของคุณได้จัดไปแล้วก็แท็กถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็แท็กถึงนายกรัฐมนตรีอนุญาตให้แท็ก กองทัพภาคที่1รุ่นใหม่กับกองทัพเรือค่ะได้มีการประสานกำลังกันสั่งลุยสอบด่วนใครคือหนอนบ่อนไส้กรณีปมสินค้าไทยประมาณ270ตันหลุดข้ามชายแดนเขมรนะคะและปรากฏว่า นะคะสินค้าเหล่านั้นเป็นสินค้าบริโภคนะคะดิฉันไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อหมูหรือเนื้ออะไรบ้างนะคะค่ะล่าสุดนะคะเรื่องนี้นะคะได้มีการเปิดเผยนะคะจากทางสำนักข่าวนะคะบอกว่าทางกองทัพเนี่ยได้มีการลุยสอบนะคะกรณีที่มีสินค้านะคะลักลอบแหกด่านลักลอบกันออกจากด่านไม่รู้จ่ายส่วยให้กับใครนะคะนั่นก็คือนะคะมีความพยายามในการที่จะส่งสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะข้ามไปที่ชายแดนประเทศกัมพูชานะคะดิฉันจึงไม่แปลกใจทำไมนายกกัมพูชาแล้วก็ทำไมประธานของนายกกัมพูชาทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยมันจึงบูลลี่ประเทศไทยนักหนา มันทำไมมันถึงบูลลี่ประเทศไทยนักหนาว่ามันเนี่ยแม้จะมีการปิดด่านประเทศไทยมันก็มีสินค้าอุปโภคบริโภคจากประเทศอื่นอยู่แล้วมันสบายใจอยู่แล้วประเทศของมันมีของกินของใช้เยอะแยะมากมายไม่แคร์ประเทศไทยมันจะยึดดินแดนประเทศไทยให้ได้อย่างเดียวมันยึดวัดพระแก้วเราได้แม่งมันก็ยึดวัดพระแก้วเราแล้วมันก็มั่นอกมั่นใจมันหน้ามั่นโหนกมากเพราะฉะนั้นมันเป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะอย่าไปด่าประเทศจีนอย่าไปด่าประเทศอะไรเขาเลยค่ะเพราะว่าประเทศแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็มีผลประโยชน์ของประเทศตัวเองทั้งนั้นแต่จงด่าประเทศไทยขายชาตินี่แหละมันจะมีคนไทยขายชาติอยู่จำนวนหนึ่งไม่ว่าคนไทยคนนั้นจะเป็นเจ้าสัวไม่ว่าคนไทยคนนั้นจะเป็นเจ้าสัวขายหมูขายหมาไม่ว่าจะเจ้าคนไทยคนนั้นจะเป็นเจ้าสัวขายอาหารหรือจะเป็นนะคะนักธุรกิจหรือว่าจะเป็นทหารไทยนะคะหรือว่าทหารแก่ที่ปลดประจำการไปหรือว่าจะเป็นนักการเมืองไทยนักการเมืองท้องถิ่นไทยนักท่องเที่ยวไทยหรือว่าการค้าไทยอะไรก็ตามแต่ สรุปอีกคนไทยขายชาติเนี่ยสำคัญไม่ว่ามันจะเป็นนักการเมืองหรือเป็นนักอะไรก็ตามแต่ ไม่ต้องไปด่าประเทศจีนเขาหรอกไม่ต้องไปขึ้นเสียงกับประเทศจีนเขาหรอกทำไมล่ะเพราะว่าประเทศจีนหรือประเทศใดๆมันก็กระทำการเพื่อประโยชน์ของประเทศใดๆของเขาทั้งนั้นแหละแต่ขณะเดียวกันประเทศเรานี่สิไอ้พวกที่ขายชาติในประเทศเราเนี่ยประเทศเรายังด่าคนขายชาติไม่จบยังคนเอาคนขายชาติของประเทศเราไปเข้าคุกยังไม่จบเลยเข้าคุกไปแล้วหนึ่งยังเหลืออีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัวขายอาหารหรือว่าไม่จะเป็นใครก็ตามแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้ยังมีการลักลอบเอาออกจากบ้านเอาออกจากด่านบ้านเราเนี่ยไปถึงด่านบ้านมันอยู่เลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็เท่ากับอะไรก็เท่ากับว่าเรามีคนไทยที่ขายชาติไม่ว่าคนไทยคนนั้นจะเป็นนักธุรกิจหรือไม่เป็นนักการทหารหรือเป็นนักการอะไรก็ตามแต่ล่าสุดนะคะ ทูตจีนประจำประเทศไทยเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทยสีหศักดิ์พวงเกตแก้วและก็มีการหารือกันถึงความร่วมมือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะและประเทศจีนย้ำว่ายึดมั่นจุดยืนในการส่งเสริมสันติภาพ ส่งเสริมสันติภาพ มึงก็ไปลาก ไอ้ทูตจีนประจำกัมพูชาเนี่ย ให้กลับบ้านเกิดก่อนปะ การส่งเสริมสันติภาพคือมึงจะต้องไม่ไปยุแยงตะแคงรั่วไม่ไปยุแยงให้ ประเทศเขมรเนี่ย รักษาอธิปไตยโดยการลุกลานประเทศตัวคนอื่นไปดูเส้นเขตแดนสิถ้าเกิดประเทศจีนจะ มีความจริงใจซื่อสัตย์ต่อประเทศไทยรักษาสันติภาพอย่างเดียวไม่ได้คุณจะต้องดูประวัติศาสตร์เสร็จแล้วก็บอกว่าประเทศกัมพูชาอย่าลุกลานประเทศอื่นเขาอย่าลุกลานประเทศไทย มึงกลับไปบ้านใครบ้านมันจัดสรรกันเอาเอง ประเทศมึงมีแผ่นดินเยอะแยะ มึงจะมาอยู่อะไรตะเข็บชายแดนไทย มึงก็ไปอยู่ตะเข็บชายแดนทางฝั่งเวียดนามมึงเนี่ย มึงก็ไปอยู่ตะเข็บชายแดนลาวนู่น มึงก็ไปถางป่าทางฝั่งนู้นบ้างสิ มึงไปอยู่ตะเข็บนู่นสิ ตะเข็บที่มึงไม่ได้ติดกับใครเนี่ย ติดกับทะเลอย่างเดียวเนี่ย มึงก็ไปจับปลากินไป มึงจะมารุกรานประเทศกูหาพ่อมึงอะ